รายการใบลดหนี้นะคะ กดที่ขีด3ขีดมุมซ้ายบนค่ะ เลื่อนหาใบลดหนี้ค่ะ กดบวกมุมขวาบนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวันที่ค่ะ เราจะเลือกเป็นวันที่ 28 กันยายนนะคะ แล้วก็ Invoice อ้างอิงนะคะ กดรูปมือเลยค่ะ เลือกรายการค่ะ แล้วก็เราจะมาลดจำนวนสินค้านะคะ ที่เราจะขอใบลดหนี้ค่ะ แล้วก็เช็คความถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ถ้าเรียบร้อยกดบันทึกมุมขวาบนได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ